สบายดี ช่างต๋องสิมาปัวงัวเนาะ งัวช่างต๋อง คือถืกไม้แทงนะครับ ไม้แทงขา เพราะว่าเพิ่นหุนนะครับ ไปไล่เซิงนะครับ ไล่เซิงกันนะครับ ช่วงเพิ่นสมพันธุ์เนาะ มันเป็นงัวกะโลนหรือว่างัวแจ้งัวลาดเฮานี่แหละครับผม น้อยบ่ใหญ่นะครับ น้อยก็สิประมาณปี 2 ปีเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นบ่ให้ติงได้นะครับผม ก็เฮาต้องเอาไม้หนีบไว้จั่งซี้เนาะครับเนาะ เพราะว่างัวที่ว่าบ้านๆ นะครับ งัวที่บ่ได้เลี้ยงนำคอกนะครับ งัวเฮาปล่อยตามป่าตามดงตามธรรมชาตินะครับ เวลามันเจ็บมันป่วย เฮาก็ต้องใช้ไม้หนีบจั่งซี้ หรือว่าหลักหนีบเนาะครับเนาะ หลักหนีบนะครับ เห็นบ่ขาหน้าครับพี่น้อง เห็นบ่ขาหน้า ขาหน้ามันสิเลือดออกนะครับผม นะครับ เป็นบาด เพราะว่าไม้แทงนะครับ มื้อนี้ช่างต๋องมาเอาออกนะครับผม ไม้แทงนะครับ เพิ่นไล่หนอนเข้าไปนะครับผม ยัดเข้าไปในบ่อนฮูนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้หนอนนั้นตายนะครับ ก็ปัวแบบบ้านๆ เนาะครับเนาะ ปัวแบบบ้านๆ นะครับ
มันเลียบ่ถึง
สิเอายาฆ่าหนอนนี่เนาะ ซื้อมาแต่ตลาดช่องเม็กนะครับ อยู่ฮ้านยา คลังยานี่ ยัดเข้าฮูบาดมันนะครับ เพื่อฆ่าหนอน เพราะว่าสิฉีดใส่โลดมันอยู่แต่ภายนอกนะครับ เราต้องเอาแหย่ใส่ไม้นะครับผม แหย่เข้าไปนะครับผม มันบ่เฮ็ดจั่งซี้ หนอนมันก็บ่ตาย หนอน เพราะว่าหนอนมันอยู่ข้างใน หนอนมันอยู่ข้างใน
ยัดเข้าไปอีก เดี๋ยวมันก็หมุนออกมาแล้ว
ไม้แทงนะครับ
มันยืนให้ท่ามันปวดมัน